ขอบคุณมากครับ
ครับ โดนเลยครับโดนเลยครับ อืม อืมโดนแล้ว เข้าหมายชะโดครับผมแต่เช้าเลย ตีตรงกอนี่ดู กะปอมBigBครับ เหยื่อค่ายจำนะครับผม หมาย ตรงนี้คนเข้ามาตี <laughs> ประจำนะครับ ติดถนนนะครับผม เดี๋ยวลอง ย้ำๆดูนะครับ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับบางวันปลากัดบางวันปลาไม่กัด โดนเลยครับ โดนเลยครับโดนเลยครับ อาจจะเป็นปลาช่อนนะ ไอโด มาแล้วมันน่ามีตัวตรงนี้ มาแล้วน่ามีตัว อืม ใช้ประมาณสองโลได้ ย้ำที่เดิมก็ออกมากัดนะครับ หมายมหาชน <laughs> ไม่น่าจะถึงสองนะครับน่าจะโลกว่าๆเดี๋ยว gripper อยู่ไหนล่ะ ตัวนี้น่าจะเดี๋ยวเก็บไปให้ชาวบ้านเขานะครับ โดนแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> เพิ่งมาจอดรถตีสองไม้นะครับ เนี่ยจอดรถตีสองที่ โดนเลย ปอมBigBเหยื่อค่ายจำ ผมหาที่ยึดกล้องก่อน <laughs> มีที่ยึดไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค นี่ครับผม เป็นชะโด กัดกระปอม BigB ครับ ตัวนี้สีส้มนะครับผม เป็นตัว test นะครับ ตัวเบส ห้า โอ นะครับ วัดไม่ไม่ทะลุนะครับ ไม่ได้ย้ำนะครับเมื่อกี้ ประมาณ โลไปปลายนะครับ เกือบสองโล ปอม BigB จากค่าย Jump นะครับ หมายก็เป็นหมายเนี่ยครับ หมาย คลอง ธรรมชาตินะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นผักตบนะครับ พวกตบพวกกอหญ้านะครับ นี่ครับหมาย <laughs> ของยี่สิบสี่ครับ ตรงนี้เป็นบึง เจอน้าเขาบอกว่าคนเข้ามาตกประจำเลย ก็ ลองตีดูนะครับผม ไม่เสียหายนะครับ หมายเนี่ยครับ กระปอม BigB ครับเหยื่อจากค่าย Jump โดนชะโดแต่เช้าเลย นะครับ โลไปปลาย ฝากด้วยผมกระปอม BigB นะครับเหยื่อจากค่าย Jump สุดยอดมากครับ ลองตีกับหลุมนี้ดูครับ โดนจะขึ้นได้ไหม หมายเดียว ปลาช่อนปลาช่อนหรือเปล่า หมายเดียวกันเลย ปลาช่อน ดีเป็นปลาช่อนนะครับ <laughs> เป็นชะโดน่าจะขึ้นไม่ได้ นี่ โดนเลย หยอดหลุม ใส่อ้วนๆเลยครับ นี่ครับผม กัดเป็นกระปอม BigB นะครับ เหยื่อจากค่าย Jump นะครับผม เดี๋ยวผมปลดกล้องก่อน นี่ครับผม เป็นปลาช่อนนะครับไซส์อ้วนตับเลยนะครับ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ กัดกระปอม BigB ครับเหยื่อจากค่าย Jump นะครับตัวเบ็ด ห้า โอ นะครับปลาช่อนก็เอาอยู่นี่ครับทะลุปากด้านบนเลย <laughs> หมายเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ ตรงนี้มันเป็น ผักขึ้นเต็มเลยครับ มีช่องนิดเดียวนะครับ ลองตีหยอดหลุมดู <laughs> กัดเชยครับไม้แรกเลย กัดเลย เป็นชะโดน่าจะขึ้นยากนะครับผม เหยื่อจากค่าย Jump บายน้ำเป็นหนึ่งนะครับ สาย พี ตองหนึ่งสติ๊กกี้ ตัวนี้ พี อี สี่ นะครับ กะมาเล่นชะโดเลยวันนี้ <laughs> โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับ กระปอม BigB สุดยอดมากครับ น้าเอาชะโดไหมครับ
ขายดูแหละ
ไม่ไม่ผมเอาให้เฉยๆตัว
ตัวใหญ่นะ
พอได้อยู่ครับ พอดีผมเอาไปมันมันมันก็ตายไง เดี๋ยวเอาให้เฉยๆครับไม่ได้ขาย เดี๋ยว
แม่หาน้ำแข็งใส่
ไม่ <laughs> ครับไม่เป็นไรผม
โอ้ตกเอง
ทำคลิป
โปรโมทเหยื่อ
<laughs> ครับ เราทำคลิปเฉยๆ เดี๋ยว เอาไปมันจะตายไง มันยังยังเช้าอยู่ พอได้อยู่นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับเพื่อแถวนี้เขาทำอะไรกินครับ ต้ม
ต้มส่วนมากก็ห่อหมกห่อหมกจะอร่อย
อ๋อครับ <laughs> โอเคครับ
เนี่ยช่องตรงเนี้ยเนี่ยหัวไผ่อะแต่มันรกหน่อยตรงนั้นเห็นจะโลเยอะ
อ๋อ ครับ
ตัวใหญ่ๆก็ได้กันกินกันแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้อยู่นี้ตัวหนึ่งก็ให้ให้พวกยายพวกป้าอยู่เนี่ย เอาไปทำกินเลยครับ ผมเอาไปมันก็ตาย ครับผม ตีตรงนี้ลองดูครับ ปอม BigB นะครับ หน้ามีชะโด ไม้แรกก็ไปเลย สุดยอดเลย โอ้กิ่งไผ่ไม่โคตรเบื่อเลย
เจอบ้างไหม
<laughs> ยังเลยครับ มีกัดชะโดแว้นกัดตัวหนึ่ง พันอะไร
ได้นะ ปั่นจะได้ไหม
ไม่ไม่โดนครับกัดไม่โดน
เคยเลยไปทางนู้นไหม เลาะออกไปนู่น
ไม่ไม่เคยไปเลยครับ มันมันไม่มีที่ลงอ่ะเห็นเขาบอกคนยิงปลานะ
ไอ้ ไอ้นี่ว่ะ
มันเป็นต้นไม้ราบแล้วครับ
เออ นี่ว่าจะเข้าไปดูที่ว่าเออมีที่หลงมั้งไหม
อ๋อ ติดกิ่งไผ่เมื่อกี้ เกี่ยวดีจัง โดนแล้ว ไอ้แว้นไอ้แว้น ไอ้แว้นหรือไอ้ช่อนไอ้แว้น โอ้ มา มาไหม อ้าวหลุดไปแล้วโอ้ <laughs> ติดหญ้านะครับผม หลุดไปเลย
โชยนั่นน่ะ
<laughs>
ห้าคนละสองโล
อืม อ้าวเบ็ดไม่หลุดเลยมันกัดยังไงของมันวะ ใครโทรมาอีก เจอคอกชะโดครับ ไม่ยอมเอาเลย คอกใหม่ๆมันน่าจะ
น่าจะดุนะ
อืม
เอ้า
โดนแล้วโดนแล้ว อาเก่งโดนครับอาเก่งโดนเผลอกัดจนได้วิปลาช่อนนี่หว่าเนี่ย ปลาช่อนเนี่ย วิชโดป๊อก
โอ้ชะโด
ไม่ใช่ไม่ใช่คอกไม่ใช่คอกตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่คอกตัวนี้
บิ๊กบีครับ
อืมกะปอมBigBนะครับเนี่ย เป็นไอโดแวนนะครับว่าจะตีคอกขึ้นอยู่ตรงซุ้มไม้นะครับ เนี่ย ชโดแวนกัดเฉยเลยโอ้ <laughs> นี่ครับกะปอมBigBครับเหยื่อจากค่ายจำน่าเก่งนะครับโดน <laughs> โอ้ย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  อืม
อืม
อืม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  นี่ครับโชว์ปลาหน่อย ปอมBigB
บิ๊กบีครับ
ไซส์ ประมาณ
ไซโล
ไซส์โลนึงครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไล่ตีต่อ เดี๋ยวเอาวะปล่อย
ปล่อยครับผม
ปล่อยดีกว่าไป เดี๋ยวถ่ายรูปมัน ถ่ายรูปส่งงานหน่อย โอเค ไป เดี๋ยวปล่อยเลยนะครับ ไล่ตีคอก
ปล่อยนะครับ
อืมปล่อยลงไปเลย